มาทำงานก่อนไง
อยากหายไงอ่ะ
ฮะ ไม่ร้องดิลูก วันไหนพ่อว่างพ่อก็พาไปเล่นไงรู้ไหม โอ้ ไม่ร้องรู้ไหม รู้ไหม รู้ครับ
แม่ก็ซื้อนี่ให้หนูเล่นอยู่นี่ไง เอาไว้เล่นก่อน
ฮะ
อะไรนะ เดี๋ยวกลับไปก็มีตัวต่ออีก วันนี้แม่รีบมาทำ เดี๋ยวกลับไปแม่พาแวะเล่น เดี๋ยวแม่ถ่ายงานก่อน เอ้ย แม่โหลดคลิปก่อน เขารออยู่ ถ้าหนูบอกรู้เรื่องแสดงว่าหนูโตแล้ว หนูจะสูง ถ้าหนูพูดรู้เรื่อง เอาเงียบปิดเลย เงียบปิด เงียบปิดแล้ว บ๊ายบาย FC ก่อนเร็ว เดี๋ยว FC เดี๋ยว FC ยิ้มเร็ว บ๊ายบาย FC ก่อน เดี๋ยวบ๊ายบาย FC ก่อนครับ พร้อมร้องไห้ไหม มาแม่ก่อน อุ้ยอย่าทำปากอย่างนั้น อายเขา อายเขา อย่าทำปากอย่างนั้นนะ มากอดคอแม่ลูก มากอดคอแม่ อ๋อ ใครว่า ใครว่าพร้อม ใครว่าพร้อมจะไปไหน พร้อมจะเล่นตัวต่อ เนี่ยแม่ซื้อให้น้องพร้อมเล่นกันแล้วนะ แล้วก็แม่มันนี่เห็นไหมโหลด แม่โหลดนี่อยู่เนี่ย ทำงานอยู่ ถ่ายงานโลตัสก่อน งานโลตัสแม่ไม่มีงานโลตัสอะที่แม่มีงานคลิป
วันนี้ก่อน
ใช่ แม่โหลดงานให้เขาอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
สนใจไหมไม่อ่ะ
นี่แม่มาโหลดงาน แม่ต้องมาใช้ Wi-Fi
ไม่ใช่อ่ะ เราไม่อยากให้เองเลยอ่ะ
แสดงว่าพร้อมไม่มีเหตุผลพร้อมยังไม่โต ถ้าบอกไม่รู้เรื่องอะ แม่บอกว่าแม่มาใช้โหลดงานก่อน มาใช้ Wi-Fi ก่อน
ไม่อยากให้
แล้วแม่ก็จะพาพร้อมไป
อ่ะ
แต่นี้พอพร้อมร้องไห้พร้อมพูดไม่รู้เรื่องแม่ก็ไม่พาไปแล้ว ข้อหาพูดไม่รู้เรื่อง